วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับผม ก็ได้เข้ามากราบหลวงพ่อพระเจ้าแสนสามหมื่น ก็มาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับ ภาษาอีสานเรียกว่าตีกลองแรงนะครับผม เราก็ได้มารับดูรับชมในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผม ก็จะ ถึงนั่นแหละครับผม พอวันพระก็จะอย่างนี้นะครับตามริมฝั่งแม่น้ำโขง ก็จะ มีตีกลองแรง ตีกลองตอนเย็นนะครับผมให้อนัตสัญญาณว่าวันนี้เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ผม ก็ ตีกลองแบบนี้ก็กล่าวถึงให้เทวบุตรเทวดาอินพรหมยมยักษ์นาคครุฑ มนุษย์คนธรรพ์ทั้งหลายที่ย้ายยังอยู่คู่ป่าไม้ไผ่พนอม ให้รับรู้ว่า วันนี้เป็นวันพระ เราก็ได้มารับดูรับชม เสียงกลองกับเสียงฆ้องนะครับผมที่ดังสนั่นหวั่นไหว ไปทั่ว สถานที่แห่งนี้นะครับผม ผมก็ได้เลาะเลียบตามริมฝั่งแม่น้ำโขงมาแล้วนะครับ ก็มาเห็นวัดหลวงพ่อพระเจ้าแสนสามหมื่นก็ได้เข้าไปแวะกราบนมัสการองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ครับอันนี้ก็มาถึงที่ บ้านนะรัตนวาปีไม่ใช่บ้านน้ำเปนะครับผมผมไปที่บ้านน้ำเปแล้วนะครับบ้านน้ำเปนี้รู้สึกว่าคนจะไปน้อยมากครับ ปีนี้ที่รัตนวาปีก็จะมีคนเยอะแยะมากมายครับผมที่มารอดูปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคราชที่รัตน วาปีครับไม่ว่าจะเขาจะว่ายังไงวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ ปัจจตังรู้โดยเฉพาะตนแล้วก็ศรัทธาโดยเฉพาะตน สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่ลี้ลับนะครับผมอำนาจที่ลี้ลับก็คือบั้งไฟพญานาคราชนะครับผมผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับผมผมก็นี่ก็มีฝรั่งมาด้วยนะครับผมฝรั่ง มีฝรั่งมาด้วยก็มานั่งอยู่ข้างๆผมนะครับก็มา มารอ ดูปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคราชนะครับผม อันนี้ก็คือ สิบแปดนาฬิกานะครับผมก็จะใกล้จะมืดแล้วนะครับผมที่ผมก็ได้ถ่ายรูปให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ดู ท้องฟ้าที่สดใสและสวยงามก็กระทบกับ แสง ดวงอาทิตย์ที่กำลังจะ อาทิตย์อุทัยลงนะครับผมจะอัสดงลงนะครับผมก็กระทบกับ พื้นแม่น้ำโขงนะก็ทำให้รูปวิวทิวทัศน์ที่สวยสดและงดงามผู้คนก็มาเยอะแยะมากมายครับทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ คน หนุ่มแก่ ก็ คนปานกลาง ก็มาเยอะครับตินตามริมฝั่งแม่น้ำโขงที่รัตนวาปี เรารู้สึกว่า ปีนี้บั้งไฟพญานาคราชจะ รอดูกันยากลำบากนะครับผมเผื่อจะขึ้น ก็จะ นานนะครับผม เราก็จะมาดูมาชม ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคราชไปพร้อมกันนะครับ นี่เราก็มารอแล้วเราก็รอแล้วรออีกนะครับผมนี่ก็เป็น ลอยประทีป บูชาพญานาคราชนะครับผู้ศรัทธาในพญานาคราช ก็ทำการประทีปหรือทำกระทงเป็นรูปเหมือนของพญานาคนะครับที่ลอยไปกับแม่น้ำโขง เป็น บูชาผู้ที่ศรัทธา เราก็มาดูนะครับผมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับผมดูนะครับผมก็จะ หยุดการบรรยายไปก่อนนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็จะ มี บั้งไฟพญานาคขึ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับผมผมก็จะหยุดการบรรยายนะครับผม ก็ เรามารับดูรับชมคลิปวิดีโอนี้นะผมก็มีไหลเรือไฟด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมผมก็ฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ